รายการนี้เป็นรายการสำหรับไก่ ผลิตขึ้นให้ไก่ในวัย
When we meet again, and I feel like I'm falling farther every day, but I know that you're there, watching over me, and I feel like I'm drowning, the waves crashing over me, but I know that your love, it will set me free.
ไอ้ยาเออตายแล้ว
ฮ่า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  สุดท้ายก็เป็นฉันที่ฆ่าได้ น้อยนี่แก เฮ้ย อะไรฟะเนี่ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อน มาช่วยกันเหรอ ใช่ ฉันต้องช่วยนายอยู่แล้ว เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย นี่เล็งไว้ ล่าล่าย่องย่องเบา ย่องเบา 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 จึง หวบขึ้นมาแล้วจิ้มคอ ฮ่าฮ่าเจ๋ง นี่แปลงร่างต่อชูบเทพปะล่ะ เฮ้ย ไปละเพื่อน ไปเลยไปเลย เยี่ยมเพื่อน เยี่ยมเลย นี่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ติดตั้งไป ติดตั้ง เอาไอ้เหี้ย นี่เอ้ยเอาหลบได้ เออ เป็นไงเทพปะล่ะ เฮ้ย นี่ นี่ เอ้ย โอ้ หลบได้ นี่ ถือปืนขึ้นมา ควายเอ้ย ปุ้ม นี่เท่ ตายพร้อมๆกันเลย เฮ้ย ร้อนชิบเป๋งเลย โอ้ เก่งมากเพื่อน ใช่อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ช่วยอยู่ตรงนั้น อ้า เฮ้ย อะไร เกือบตายแล้วนะเพื่อน ใช่ใช่ขอบคุณ